เมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2566 ณ ห้องประชุมชั้น 3 อาคาร 80 ปี อาจารย์ดร.ภัสยกร เลาสวัสดิกุล คณบดีคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ สนุกคิด สนุกทำ ต่อยอดสื่อนวัตกรรมพัฒนาเด็กปฐมวัยในอนาคต ซึ่งจัดโดยสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี สำหรับการอบรมในครั้งนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อนักศึกษาสาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย ที่เข้าร่วมการอบรมจำนวน 200 คน ได้มีความรู้ความเข้าใจในการต่อยอดสื่อนวัตกรรมที่มีคุณภาพ ตลอดจนเพื่อส่งเสริมทักษะครูปฐมวัยในการผลิตสื่อการสอนที่มีความหลากหลาย เพื่อพัฒนาเด็กปฐมวัย และเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษาปฐมวัย ให้ได้รับประสบการณ์ตรงจากการลงมือปฏิบัติจริง ในการผลิตสื่อการสอนโดยได้รับเกียรติจากคุณหทัยชนกราชบรรเทา และครูเตือนใจพิมพ์น้อย จากโรงเรียนพลร่มอนุสรณ์มิตรภาพที่ 50 ให้เกียรติเป็นวิทยากรการอบรม